งัวออกลูกอีกแล้ว ถึงเวลาต้องคลอด วันที่ 19 เดือน 8 วันที่ 19 ถ้าค่ำก็เป็นเดือน 9 นะ คันนับแรมนับค่ำ ออกอีกแล้ว เป็นตัวเถิก ยังอยู่นี่แม่นหยัง กองอีเหล่อยู่นี่เนาะ พกเยี่ยวมันคือใหญ่แท้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก ลุกขึ้นได้บ่ งัวน้อยออกใหม่เป็นจั่งซี้ หัวสั่นหัวแถไป บักใหญ่เลย เป็นตัวเถิก แม่เลียให้ ฮักหอมกันถนอมกัน บ่แม่นคนเนาะ อย่าลุก อย่าลุก อย่าลุกบักหล่า อย่าลุก อย่าลุก แข็งแรงจักหน่อยจั่งลุก ให้แม่เลียให้ซะก่อน ออกมาเบิ่งบ่ายโมงครึ่ง วันที่ 19 สิงหา 2566 ค.ศ. 2223 ได้เพื่อนมนุษย์อีก ได้เพื่อนงัวอีกแล้ว ตัวยังอยู่เป็นหยังน้อนี่เนาะ บ่เคยเห็น พัดแต่เลี้ยงงัว ลูกออกแล้ว แล้วก็เอาพกเยี่ยวออกก่อนนี่ มันพกอีหยังมัน เลียเอา เลียเอา ให้แข็งแรง จักหน่อยก็แล่นผ่าวงเขาแล้วนี่